นี้ได้ขอบย่อมุมสามฝั่งแล้วครับหนึ่งนี่ฝั่งที่เพิ่งทำนี่เดี๋ยวผมก็จะติดผมจะติดลายพุ่มตรงนี้ โอเคครับนี่ ไปลงยา อ่ะฝั่งสุดท้าย อาจจะใส่ลายตรงนี้ไปเลย แบบชั้นแข้งสิงจะได้เสร็จเลย โอเคครับตรงชั้นนี้ ครับผม ไปลงยาล่องลงยา โอเคครับอยู่สวนหางเก้าเหลืองเก้าหอบครับ ไปตรวจสอบมานอนไม่หลับขับต่อเลย องค์นารายณ์คุ้มครองครับเทพะ อ่าเดี๋ยวลองให้วางดู นี่อันนี้ <laughs> อันนี้แค่ ทำ เดี๋ยวเอาเปิดแฟลช เปิดแรงกันเลยครับ เออ เออแฟลชยังไงมา เกิดแฟลช ไม่เปิดวะเปิดยังวะเนี่ย เปิดยังไงวะ เอาเปิดแฟลช เปิดแฟลชให้พ่อในลูกนี่ <laughs> เนี่ยครับอันนี้ลายอันนี้เริ่มเริ่มฐานเริ่มมีลายแล้วครับ แล้วองค์พระก็อยู่ตรงนี้ โอเคครับลงหล่อสนใจไปหล่อเป็นโลหะเป็นหน้าสำริดเป็นเงินเป็นทองเป็นโลหะก็ติดต่อมานะครับมาดูต้นแบบสูงยี่สิบนิ้วนะครับ ยี่สิบ นะ สูงยี่สิบนิ้วนะ สูงยี่สิบนิ้วโอ้โหใหญ่มาก โอเคครับถ้าไม่มีใครบูชาต้นแบบผมก็จะเก็บเงินซื้อซิลิโคนมาทำพิมพ์นะครับแล้วก็ จะถอดออกมาเป็นเรซินธรรมดา แล้วก็พ่นสีทองให้จำหน่าย ราคาถูกนะครับ ให้คนทุกระดับชั้นได้บูชานะครับ นี่เทพจะอยู่ตรงนี้ ผมคิดเลยเฮ้ย เราไม่ต้องเชื่อมกันหรอก ผมก็จำหน่ายพระกับฐานอย่างเดียวได้หรือใครจะบูชาพระอย่างเดียวก็ได้ใครบูชาฐานอย่างเดียวก็ได้ หรือ อันนี้เป็นเทพ ผมหาที่แรกกับผมปั้นเป็นตัวนางแต่ผมหาไฟล์ไปเจอผมปั้นแล้วทิ้งไว้ตรงไฟล์ไหนไม่รู้ปั้นใหม่แม่งเลยเป็นตัวเทพผู้ชายแม่งเลย เราปั้นได้อยู่แล้วไงเราก็ทำยังไงก็ได้ ผมจะทำให้ถอดได้ แล้วเผื่อใครบูชาไปแล้วเบื่อเทพแล้ว ผมก็จะปั้นเป็นหนุมานมาถือธงด้วยก็ได้ปั้นเป็นยักษ์ก็ได้ปั้นเป็นกินรีเป็นอะไร <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าถอดได้อะไรเงี้ยถอดเปลี่ยนได้ <laughs> ความคิดไปไกลแล้ว หรือใครจะบูชาฐานอย่างเดียวแบบว่าขายแยกไปเลย ใครอยากมีจินตนาการพระของคุณ คุณก็ซื้อแค่ฐาน ฐานอาจจะมีหลายแบบมาวาง นี่ก็เป็นฐานอีกแบบหนึ่งก็ <laughs> สามารถเอามาประกอบกันได้หมด ผมก็อาจจะวางขายแยกขายแยก คุณก็ซื้อไป ส่วนนี้ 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 หรือคุณไม่ชอบเทพ ข้างๆ คุณก็ไม่ต้องบูชาเทพ ซื้อเทพไป คุณก็ตั้งอย่างนี้ก็ได้ หรือคุณไม่อยากได้ฐานใหญ่ คุณก็บูชาฐานเล็กกับองค์พระไปก็ได้ คุณอยากได้องค์พระอย่างเดียว หรือคุณเบื่อ เทพด้านข้าง คุณก็ มาซื้อใหม่เป็นหนุมานถือธง ยักษ์ถือธง เดี๋ยวผมทำหลายๆแบบ <laughs> อันนี้เหมือนเลโก้เข้าไปทุกวันเลยให้พระนะเว้ยโน้ต <laughs> โอเคครับ เผื่อให้ ผู้บูชาได้มีพระของเขาเองด้วยนะครับ <laughs> อันนี้คิดไป คิดไปไกลแล้วได้งานยังถอดมันไม่ได้เลย ไม่มีตังค์ โอเคครับ ปิดไลน์ต่อแล้ว ใครอยากบูชาลงหล่ออยากหล่อเป็นเงินเป็นทองเป็นเหล็กเป็นหน้าสำริดเป็นนวะ เป็นเนื้อพุทธคุณอะไรก็มาดูต้นแบบได้นะครับ ก็ผม ขออยู่ในหมื่นห้าละกัน เพราะว่าผมอยากปล่อยงาน ปล่อยงานเร็ว แล้วก็มา ทำงานอยากทำงานเรื่อยๆครับ เพื่อเอาเงินมาทำงานได้ตลอดนะครับ ไม่ให้บูชา ไม่บูชาแพง ไม่ให้บูชาแพงละ หมื่นห้าคงไม่แพงนะครับ ถ้าเกิดไม่ไหวก็ต่อได้ครับ คุยกับโน้ตได้เลย แล้วก็ ไม่โหดร้ายขนาดนั้นมาคุยได้นะครับ ทำด้วยใจครับ หาเงินหมุน อยู่รอดแล้วก็สร้างงานใหม่ๆต่อไปครับ โอเคครับ ทำต่อแล้ว ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองนะครับ ชอบใจ ขอติดต่อบูชาไปได้นะครับ เท่ากับโต๊ะกินข้าว เอ ศูนย์ นะครับ อยู่ที่ สามพัน บาทครับ องค์ละเก้าสีน้ำมัน มาขอบูชาไปได้ครับ อยู่ที่ หมื่นห้าพัน ครับ สู้ไหวต่อรองได้ครับ ภาพสีน้ำมันนะครับ ถ้าเกิดภาพหมดแล้วก็ต้องวาดใหม่ ภาพสีน้ำมันหมดแล้วก็ต้องวาดใหม่ นะครับ อะไรหมดก็ต้องวาดใหม่ แต่ตอนนี้ยังไม่หมดก็เลย <laughs> ยังไม่ได้วาดนะครับ ตอนนี้ทำงานต้นแบบอยู่นะครับ ให้ลงหล่อมาดูนะครับ ไปแล้ว ทำท่านต่อแล้ว ตึ๊ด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  สนใจติดต่อมานะครับ <laughs> ต่อแล้วครับ จะได้นอน ทำให้ละเอียดเท่านี้ครับ